สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสอง กลุ่มที่ห้า เรื่องโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะค่ะ รายชื่อสมาชิกมีดังนี้ค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นอาการที่บ่งบอกถึงการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะค่ะ คือปัสสาวะปนเลือดมักจะมีสีแดงอ่อน หรือสีคล้ายเครื่องดื่มโคลา หรือพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะเมื่อแพทย์ส่งตรวจค่ะ โดยผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ หรืออาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น เจ็บหรือแสบขณะปัสสาวะ เจ็บอุ้งเชิงกราน ปวดหลัง หรือปัสสาวะบ่อยค่ะ ต่อมาสาเหตุของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นในเพศชาย มีแนวโน้มพบโรคนี้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ เคยใช้ยาเคมีบำบัดนะคะ สูบบุหรี่หรือสูดดมควันบุหรี่มือสองค่ะ ดื่มน้ำน้อยหรือรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง ติดเชื้อหรือระคายเคืองในกระเพาะปัสสาวะแบบเรื้อรัง มีประวัติบุคคลในครอบครัวป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ชนิดถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ วิธีการรักษามะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะคะ โดยการรักษาขึ้นอยู่กับระยะโรค โดยทั่วไปการรักษาจะส่องกล้องผ่าตัดทางท่อปัสสาวะ ตัดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะออกได้หมด เพื่อให้การวินิจฉัยและเป็นการรักษามะเร็งกระเพาะปัสสาวะในระยะไม่ลุกลาม นอกจากนี้ยังมีการใช้ยาเคมีบำบัด หรือยาที่ป้องกันการกลับมาเป็นช้าของโรคหลังการตัดชิ้นเนื้อค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ